มาต่อกันที่ชาวราศีเมษนะคะ มาดูกันนะคะว่าดวงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นการทำนายนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่ง กันยาจนถึงวันที่ สิบห้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ เรามาดูกันนะคะว่าราศีเมษในช่วงต้นเดือนกันยาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะนะคะ แก้วอุณโรมนะคะนะคะ รหัสนี้มาเลยค่ะนะคะ เป็นดาวพระอังคารเกิดขึ้นนะคะ ณ ช่วงนี้สภาวะนี้นะ บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษนี่หวานอมขมกลืน นั่นหมายความว่าไงนะคะ สภาวะนี้ค่อนข้างที่จะ อ่า พูดอะไรไม่ได้ บอกใครไม่ถูกนะคะ สภาวะนี้ถูกกดดันนะคะ ทั้งการงานนะคะ การเงินหรือเพื่อนร่วม หรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ อยู่ในสภาวะกดดันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถูกผู้ใหญ่จับจ้องด้วยเนาะ เออ ช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องแบกรับความรู้สึกนะคะ รู้สึกกังวล รู้สึกเครียดอยู่ลึกๆนะคะ เออ มีความกังวลค่อนข้างหนักและช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ งานค่อนข้างที่จะหนักด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ ค่อนข้างที่จะบู๊หนักเหมือนกันนะคะ งานเนี่ยนะคะ ยิ่งเป็น อ่า พวกที่ อ่า ทำงานนะคะ ประจำนะคะ หรือนะคะ ใครเป็นลูกน้องก็ตามเนี่ย ช่วงเนี้ยถูกผู้ใหญ่นะคะ ถูกแรงกระแทกจากผู้ใหญ่นะคะ แล้วเพื่อนร่วมงานนะคะ จริงไม่จริงคะ สำหรับชาวราศีเมษ เลยทำให้ช่วงนี้ของคุณหวานอมขมกลืน จะลาออกก็ไม่ได้นะคะ เออ จะลาออกก็ไม่ได้ ยิ่งทำไปหรือว่าอยู่ยาวไปอะ ยิ่งบั่นทอน ยิ่งทำให้ตัวเองเนี่ย คิดมาก กังวลมากนะคะ เกิดความเหน็ดเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกายไม่พอยังเหนื่อยใจอีกนะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าถามว่า ชาวราศีเมษช่วงนี้ทำอะไรได้ ดาวเตือนมันบอกอาจารย์บอกว่าช่วงนี้นิ่งค่ะ สวดมนต์ได้สวดมนต์ ทำสมาธิได้ทำนะคะ ปล่อยวางไปนะคะ ปล่อยวางมันไป ไม่ต้องไปกังวล ไม่ต้องไปคิดอะไร ทำหน้าที่ของตัวเอง พัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีเองนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีเอง ถ้าเจอดาวรหัสแบบนี้เนาะ เออ นะคะ ฉะนั้นนะคะ ในสภาวะช่วงนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียดและถูกกดดันจากคนรอบข้างค่อนข้างหนักนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยนะคะ เลยทำให้ช่วงนี้ชาวราศีเมษอย่างที่บอกว่า พูดกับใครก็ไม่ได้ หวานอมขมกลืน นั่นแหละ ประมาณนั้นนะคะ ประมาณที่แบบว่า เออ ไม่มีใครสามารถเข้าใจความรู้สึกได้ แล้วช่วงนี้ถูกแรงกระแทก ถูกความกดดันด้วย จากเพื่อนร่วมงานด้วย จาก อ่ หัวหน้าด้วยนะคะ ยิ่งคนใครยิ่งท่านไหนทำงานเกี่ยวกับเซลล์นะ ยิ่งถูกแรงกระแทกค่อนข้างเยอะ เพราะอะไร ยอดคุณไม่ได้ เป้าคุณไม่ถึง ถูกไหมนะคะสำหรับชาวราศีเมษช่วงนี้จะแบกรับความรู้สึกค่อนข้างที่จะหนักนะคะ งานก็จะเจองานที่หนักด้วยนะคะ เจองานที่หินที่งานที่ไม่ถนัด เออ แต่ถามว่าปฏิเสธได้ไหม ปฏิเสธไม่ได้ ต้องทำ เพราะอะไร เพราะว่า อย่างที่บอกว่าหวานพูดอะไรไป อ่า ใน ในช่วงนี้นะคะ บอกได้เลยว่า มัน ก็คือในช่วงเนี้ยมันถูกแรงกดดันค่อนข้างเยอะ มันก็ต้องทำ มันก็ต้องผ่านให้ได้ อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่ก็จับตามองนะคะ แล้วด้วยอีโก้ของชาวราศีเมษเนี่ย ไม่ยอมให้ใครมา มาหยามได้นะคะ ไฟท์จนสุดตุ สุดตวง สุดโต่งเหมือนกันสำหรับชาวราศีเมษนะ มันเลยทำให้ช่วงเนี้ยนะคะ มีความเครียดความกังวลลึกๆ และแถมเนี่ยนะคะ มีการ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่เหนื่อยแค่ใจนะกายก็เหนื่อยด้วยนะคะ ไม่รู้อะไรมาพัวพันนักหนานะคะ โดยเฉพาะดาวสามเข้ามาเนี่ยนะคะ ดาวพระอังคารเข้ามาเนี่ยนะคะ ถ้าจุดกำเนิดชาว อ่า ดาวพระอังคารเข้ามาแล้วนะคะ ชาวราศีเมษสิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ใครมาหยิบยืมเงิน ใครมาขอเงิน ใครให้เซ็นค้ำ หรือใครมาขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ย ชาวราศีเมษมองข้ามไปได้มองข้ามไปก่อน ไม่งั้นตัวคุณจะไม่เหลือนะคะตัวคุณจะไม่เหลือนะคะ ราศีนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ มาประจวบกับดาวพระ อ่า พระราหูเกิดขึ้น นั่นแสดงว่าสิ่งที่นะคะ สิ่งที่เขามาขอความช่วยเหลือจากเราไม่ต้องหวังผลเลยค่ะ ยิ่งเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ย ให้แล้วสูญเปล่านะคะ ถูกหักหลังแน่นอน ถูกลืมแน่นอนนะคะ หรือช่วงนี้ค้ำประกันใครเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้หนี้แทนคนอื่นเขานะคะ หรือไป อ่า หยิบยืมคนอื่นมาให้เพื่อนเพื่อจะช่วยอย่างไรเงี้ย คุณทำใจไว้เลยนะคะ เอ่อ คุณทำบุญคนไม่ขึ้นค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คุณอาจจะผิดหวังนะคะ และสำหรับท่านใดนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ในช่วงนี้มีใครมาขอความช่วยเหลือถ้าไม่เหลือบากกว่าแรง เป็นเรื่องที่สามารถช่วยเหลือได้ที่นอกเหนือจากการเงิน หรือการเซ็นค้ำประกันเนี่ย อาจารย์มองว่าช่วยเหลือได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องในเรื่องของการลงทุน หรือว่าในเรื่องของการที่ อ่า จะต้องช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรือเซ็น เซ็นค้ำประกันเนี่ย มองข้ามได้ มองข้ามไปนะคะ ให้เพื่อนมันว่าดีกว่าจะต้องมาเสียเพื่อนทีหลังนะคะ อาจารย์มองว่าอย่างนั้นจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาวราศีเมษ สิ่งที่จะต้องระวังคือ หนึ่ง สภาพร่างกายเส้นเอ็นกระดูกนะคะ เออ อาการการปวดเมื่อย เมื่อยล้า ช่วงนี้นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นอนไปก็สะดุ้งไปนะคะ เป็นฟีลที่นอนกับความกังวลเกิดขึ้นนะคะ เออ นะคะ การนอน การพักผ่อนก็หวังจะให้พักผ่อนอย่างสบาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นการนอนแบบสะดุ้งผวา พรุ่งนี้จะเป็นอะไรวะ พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะ นะคะ มันเป็นสภาวะนี้เกิดขึ้น ฉะนั้นดาวรหัสอย่างที่บอกมันเตือนว่า เออ ปล่อยวางเหอะ ทำสมาธิเหอะ ไม่ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไปเองนะคะ เออ ชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปนะคะ ดาวรหัสมีมาแล้วนะ ดาวพฤหัสเกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่ คุณทำในต้นเดือนนี้นะคะ หรือนะคะ ความเครียดความกังวลที่มันเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนเนี่ย เดี๋ยวมันจะถูก อ่า เดี๋ยวมันจะถูกคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ผลงานคุณก็จะเริ่ม อ่า ดีขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเริ่มไว้วางใจมากขึ้นนะคะ ในรหัสนี้นะคะ ในช่วง อ่า หลังนะคะ ในช่วงปลายสัปดาห์ สัปดาห์ที่สองนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เป็นดาวแห่งความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องที่คุณเป็นอยู่เนี่ย หรือว่าสภาวะที่คุณเป็นอยู่เนี่ย อีกไม่นานมันจะถูกแก้ไขนะคะ แล้วจะมีนะคะ อ่า ผู้ใหญ่นะคะ หยิบยื่นเข้ามาช่วยนะคะ ในช่วงปลาย อ่า สัปดาห์ที่สองนะคะ อาทิตย์ที่สองของ ของเดือนนะคะ เออ แล้วมันจะไปคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ขอให้คุณอดทนในช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ในช่วงสัปดาห์แรกคุณอาจจะเจอปัญหาวุ่นวายเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียด รู้สึกเป็นกังวล และรู้สึกเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกายไม่พอยังเหนื่อยใจอีก ช่วงนี้ชาวราศีเมษช่วงอาทิตย์สัปดาห์แรกของต้นเดือนเนี่ยอาจจะต้องถอนหายใจกันยาวๆเลยนะคะ เออ นะคะ มันก็ อ่า ช่วงนะคะ สัปดาห์ที่สองมันถึงจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ ช่วงสัปดาห์แรกอาจจะยังไม่เวิร์กเท่าไหร่ แต่สัปดาห์ที่สองเนี่ยสถานการณ์มันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ดาวรหัสมันบอกอย่างนั้น ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับชาวราศีเมษนะคะ เดี๋ยวมาต่อชาวราศีพฤษภกันค่ะนะคะ